อ๋อฮอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะ เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่น่าจะไม่ค่อยเหมือนใครนิดนึงนะครับ และผมก็เพิ่งคิดได้ด้วยนะครับ คอนเทนต์ที่ว่าเอาตัวละครสนับสนุนนะครับผมเอาตัวอะไรดี ณคลิปนี้นะครับผมจะเอาแค่ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามมันต้องเจาะลึกมากๆนะครับผมขอไม่อนุญาตทำแล้วกันเนาะขอทำแค่ตำแหน่งที่หนึ่งพอแล้วกันเนาะ ซึ่งณตอนนี้นะครับผมอาจจะมีคนสงสัยว่าตำแหน่งช่วยเหลือหรือตำแหน่งสนับสนุนคือตำแหน่งตรงไหนครับ ก็คือตำแหน่งสามตำแหน่งนี้นะครับผมก็หนึ่งนะครับผมสองนะครับแล้วก็สามนะครับ ก็จุดเด่นของตำแหน่งที่หนึ่งนะครับคือเราเริ่มเกมมาปั๊บนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่สายอะไรก็ตามนะครับคุณสามารถใช้ ulti ได้นะครับผมของ skill ตัวนั้นนะครับถือว่าดีมากๆเลยทำให้ได้เปรียบในตอนเริ่มเกมนะครับหรือว่าจุดเด่นในการพลิกเกมก็ได้นะครับผมและประสงค์หลักๆที่เล่นตัวนั้นเพราะอะไรนะครับผมประมาณนี้นะโอเค เรามาเริ่มกันเลยละกันเนาะเพื่อไม่แบบว่าไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมผมขอยกตัวอย่างมาไม่เยอะละกันนะครับผมขอเอาเป็นเฉพาะที่แบบว่าตัวละครที่ผมเห็นเขาเล่นเยอะนะครับผมและผมก็พอรู้ข้อมูลว่าเขาเอามาทำไมละกันเนาะโอเคตำแหน่งที่หนึ่งนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับขอแค่ตำแหน่งเดียวนะครับเดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนละกันเนาะโอเคตำแหน่งที่หนึ่งตัวแรกที่ผมให้ก็คือมายุริครับผม มายุริตัวนี้เลย มายุริทำอะไรได้ก็มี skill พิษนะครับแล้วก็อัมพาตนะครับซึ่งบอกเลยว่าใครที่เล่นตั้งแต่เซิร์ฟไทยนะครับก็จะรู้ว่ามายุริสามารถเล่นได้ยาวๆเลยตรงที่ผมบอกว่าเอา เอาตัวมายุริมาใส่ในตัวสนับสนุนตัวแรกสามารถ combo กับอิจิโกะขาวได้ตอนที่เขาปลุกอาวุธเขาจะมีอัมพาตซึ่งมีคนใช้กันเยอะมากๆนะครับผมก็โหดมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับตอนที่อัมพาตติดแบบว่า skill เยอะแยะมากมายทำให้ฝ่ายตรงข้ามขยับไม่ได้นะครับก็คือทำให้ได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็สามารถ skill combo กับตัวละครที่ใส่ตัวละครที่ขยับไม่ได้แรงอย่างเช่นซันเงสึร่างหนุ่มนะครับหรือว่าจะเป็นอิจิโกะร่างขาวนะครับประมาณนี้นะ และตัวละครนะครับที่สามารถเล่นแทนมายูริได้นะครับก็มีเยอะพอสมควรก็คือ ปู่ยามะนะครับผมนี่เลยตัวละครตัวปู่ยามะนะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นแทนมายูริได้ครับตรงที่เขามีเผาไหม้ด้วยแล้วก็มี stun นะครับแล้วก็มีลดโกรธได้ด้วยนะครับทำให้สามารถมาแทนมายูริได้นะครับอีกตัวละครหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาน่าจะเป็นรานีคุครับผม เพราะว่ารานีคุก็มีสถานะใบ้นะครับแล้วก็โกลาหลนะครับสถานะใบ้กับโกลาหลก็อาจจะแตกต่างกับ stun กับอัมพาตตรงที่ฝ่ายตรงข้ามยังตีได้อยู่นะครับแต่ข้อดีของเขาก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามใช้ skill ulti ไม่ได้นะครับนี่คือจุดเด่นของรานีคุเลยที่มี ulti ที่สามารถมีสอง debuff ที่ดีมากๆเลยนะครับอีกตัวละครหนึ่งผมก็ยกให้เป็นเอ่อดาบลูเคียแล้วกันนะครับผมดาบลูเคียก็ตีหมู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีน้ำแข็งเหมือนกันนะครับซึ่งตัวละครดาบลูเคียก็สามารถมาเล่นได้ด้วยนะครับ จุดประสงค์หลักๆเลยที่เอาตัว ซี ซี มานะครับก็คือ อันนี้ผมเห็นมานะครับในเซิร์ฟ global นะครับก็คือ ทีมของเขานะครับจะเป็นทีมที่ห่อสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับ ที่จะไม่ค่อยมีมังกรฟ้านะครับ มังกรฟ้าจะน้อยนะครับ และจะเล่นทีมแบบรอสวนนะครับ คือ turn แรกจะไม่หวือหวามากนะครับ turn แรกจะมีมังกรฟ้าอย่างผมบอกไปเลยก็จะมีแค่ตัวเดียวหรือสองตัวนะครับ ก็สามารถรอสวนได้ใน turn ต่อไป และต้องรอพลิกเกมอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า skill ซี ซี ของตัวละครตัวแรกเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะ หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ เล่นยื้อเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยมี ซี ซี ก็คือชินจิครับผมที่จะเอามาลดโกรธฝ่ายตรงข้ามนะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผม ตัวละครที่ผมบอกเลยว่าดีมากๆตัวละครหนึ่งนะครับ ก็คืออุนคิโอร่าร่างสองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่า คนน่าจะเล่นทีมหลักเยอะนะครับ แต่บางคนนะครับที่ไม่ค่อยเล่นทีมหลักนะครับ แต่ยังไม่รู้จุดเด่นของอุนคิโอร่านะครับที่ผมอาจจะมาเล่นในอนาคตก็ได้นะครับ ก็คือ ulti ของเขานะครับสามารถลดเกราะได้นะครับทำให้ combo กับทีม speed ได้นะครับผมแล้วก็เล่นกับทีมถึกได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจุดเด่นหลักๆอย่างผมบอกไปเลยคือการลดเกราะนะครับทำให้เรา ulti ได้แรงมากๆใน turn แรกนะครับ ก็เลยมีคนเล่นกับทีม speed เยอะมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่ในเซิร์ฟ global เล่นก็จะเป็นระเบิด damage turn แรกแบบรุนแรงมากๆนะครับ ก็ไม่หวังให้ฝ่ายตรงข้ามรอดใน turn ต่อไป และจะหวัง damage กับทีมตัวเองมากๆนะครับผม เล่นคู่กับทีม speed นะครับประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับผมริสากิมาโนเลย ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว boost damage คล้ายๆกัน แต่จะข้อดีของเขาก็คือริสากิมาโนเลยก็จะเป็นตัวละครที่อาจจะมาแก้ทางเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้นะครับ พอ ulti ไปปั๊บเขาจะมีตัด heal แล้วก็ damage เบาลงนะครับทำให้เป้าหมายนะครับ heal น้อยลง แล้วก็ทำให้ตีเราเบาลงนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าส่วนใหญ่นะครับก็จะมาแก้ทางทีมเจาะจงซะมากกว่านะครับ และสามารถเล่นได้หลากหลายเหมือนกันครับผมทีมที่จะมาแก้ทางคือทีมการตัดเลือดนะครับผมที่เอามาแก้ทางอิโนเอะคิดมัสนะครับหรือว่าแก้ทางป้าอิโนฮานะก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้ฝั่งข้ามตีเราเบาลงด้วยนะครับ อาจจะเล่นกับทีมถึกได้ด้วยซ้ำนะครับ ประมาณนี้นะ และตัวละครที่คล้ายกับริสากิมาโนนะครับ ที่ผมบอกเลยว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็คือ ไอเซน วี สิบสอง นะครับผมหรือว่าไอเซนร่างนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับมีขโมยพลังโจมตี และก็ขโมยเกราะนะครับทำให้เพื่อนเราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมสามารถ spam skill ใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีการที่ขโมยพลังโจมตีมาด้วยนะครับ และสามารถมี skill passive ที่ลดเกราะทั้งทีมฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับ และก็เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับผม ป้าอุนุฮานะนะครับ จุดเด่นของป้าคือง่ายๆเลยครับผมตอนนี้ก็ลองดูคลิปทีมผมเป็นตัวอย่างนะครับของเซิร์ฟไทยนะครับ ก็เอาป้านะครับมาเล่นกดให้กับเนลนะครับในการที่ ulti ใน turn แรก ซึ่งเอามาทำไม ก็คือจุดเด่นหลักๆเลยเอามาใช้กับทีมที่ขาดโกดแค่นิดเดียวนะครับ และ combo จะสมบูรณ์แบบ อย่างทีมผมในเซิร์ฟไทยขาดโกดแค่นิดเดียวนั้น เนลก็จะได้ ulti แล้วก็สามารถทำให้เนล ulti ได้ และก็ทำให้ damage ทีมเราเวอร์วังอลังการเพิ่มขึ้นนะครับ หรือทวีคูณมากเลยก็ว่าได้นะครับ และผมแนะนำนะครับว่าถ้าใช้ตัวละครป้าโอโนฮานะนะครับ ต้องเอามาที่แบบว่าฝ่ายฝ่ายเราได้โกดและคุ้มจริงๆนะครับ ไม่งั้นก็แนะนำว่าเล่นตัวละครที่อย่างเช่น ตัวละครพลิกเกมดีกว่านะครับ และตัวละครที่ใช้คล้ายกับป้าโอโนฮานะนะครับ ก็จะมีอิจิโกะล่มนะครับ ที่จะมีการเพิ่มโกดหรือว่าจะมีงินแตงโมนะครับ ที่จะเล่นได้เหมือนกันนะครับ งินแตงโมก็จะมี skill การเพิ่มโกดเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครตีหมู่ทุกตัวนะครับผมที่เราปั้นสุดๆนะครับ อย่างเช่นโคโยเต้นะครับผมหรือว่าเบียคุยะซันเงสึร่างหนุ่มนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวละครที่ damage แรงๆนะครับ แต่ตีสามเป้าก็อย่างเช่นทีไฮดิเบลก็ได้นะครับ และตัวละครก็เนลก็สามารถทำได้นะครับผมที่ damage แรงๆนะครับ ก็ตัวละครสนับสนุนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่หวังกับทีมมากที่สุดและสำหรับผมนะครับ ก็เป็นตัวทั้งตัวต้นเกม แล้วก็ตัวสามารถสวนเกมได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้นะครับที่ผมพูดมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้ และตัวละครที่ผมไม่ได้พูดมานะครับ บางตัวอาจจะเก่งก็ได้นะครับ แต่ผมลืมยกตัวอย่างมาก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะครับคิดว่าตัวละครไหนนะครับสนับสนุนเก่งที่สุดนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ ผมอยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับ ว่าทุกคนให้ตัวละครตัวไหนนะครับ เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ผมของสนับสนุนนะครับ และเหตุผลอะไรนะครับ โอเค ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับ บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.